ให้กันเหมือนเดิมมีความสัมพันธ์ที่ดีผูกพันกันมีผลประโยชน์ร่วมกันแล้วเราก็ว่ากันไป นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ประชาชนได้เห็นเชิงประจักษ์ ประชาชนได้เข้าใจ แต่มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางคำพิพากษาการเปลี่ยนแปลงผลที่ออกมาหรือไม่ ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ชนะแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะฮะก็คงจะเป็นเรื่องของวิษณุเครืองาม นะครับสำหรับวิษณุเครืองามก็เคยเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายาวนานกว่าสิบปีนะก่อนหน้านั้นก็เป็นฝ่ายกฎหมายของทักษิณชินวัตรมาก่อน
ท่านนายกเนี่ยโพสต์อ่ารีทวิตครับแล้วเขียนว่าไม่มียังไงกับความเห็นของของอาจารย์
ผมผมผมไม่รู้
ไม่รู้ไม่ติดใจ
ไม่ติดใจ
เพราะว่าวันนี้
หรือที่ท่านนายกทักษิณเคยโพสต์ว่าผมไว้ผมในในในตอนนั้นผมก็แลกไปคนละหมัดกลับไปแล้ว
อ๋อ คือแล้วท่านเศรษฐาก็ออกมาพูดบอกว่าจริงๆว่าที่ความไม่ได้ว่าที่คน
อ่าอันนี้อันนี้จริงครับท่านพูดกับผมนั่นก็พูดอย่างนั้น ท่านท่านท่านถือว่าเราเอาความเป็นใหญ่อย่าไปเอาคน
อ๋อ
ผมผมสนิทผมรู้จักกับท่านเศรษฐาอยู่ก่อนนานแล้ว
อ๋อครับ
ก่อนที่ท่านจะ ว่าอะไรที่คุณว่าด้วยซ้ำ
เหตุผลที่อาจารย์ใจอ่อนเพราะว่าหลายคนก็มองว่าอาจารย์ตบัดสัตว์หรือเปล่าว่าก่อนหน้านี้ว่าจะไม่รับแล้วจะไปเลี้ยงหลานแล้วจะ
ก็ผมไม่รับไงผมไม่รับเป็น
ครับ อืม
ถ้าผมไม่ตบัดสัตว์ผมก็เป็นรองนายกไปแล้ว
อืมเหตุผลที่อาจารย์ใจอ่อนยอมมาช่วยงาน
ผมอุตส่าห์เขียนหนังสือเรื่องชีวิตที่เหมือนทรายกับทะเล
ครับ
ก็วันหนึ่ง ทรายก็คือไอ้ทะเลก็คือการเมืองมันคงขึ้นมาซัดทรายอยู่เรื่อยๆอย่างที่
อืม
ที่หมอดูเคยถ่ายเอาไว้ ซึ่งวันนี้มันก็มาถึงแต่ว่าให้เป็นรองนายกผมไม่เป็น แล้วผมก็บอกว่าถ้าใครมาชวนผมจะเปิดสะดือให้ดูเนี่ย ก็ก็เปิดให้ดูจริงๆเมื่อเขาชวนเป็นรองนายกแต่พอชวนเป็นที่ปรึกษาซึ่งแสนที่ธรรมดาอาทิตย์หนึ่งทำงานที่บ้านหกวัน
ครับ อืม
อยู่บ้านด้วยใครมีเรื่องอะไรก็เอาแฟ้มมาให้ผมดูที่บ้าน มันก็ไม่ได้ลำบากลำบนอะไรเพราะทุกวันนี้ผมก็ออกไปประชุมสอนหนังสือเนเหนื่อยกว่าอีก
เหตุผล
อาจารย์คะแต่ว่าในโซเชียลเหมือนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะอาจารย์หนักใจไหมคะ
ไม่หนักใจไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ระบอบประชาธิปไตยใครจะว่ายังไงก็ว่ากันได้ ข้อสำคัญ สุทธิอสุทธิปัจจตังบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ใจย่อมรู้อยู่แก่ตัวเอง
เรื่องของวิษณุเครืองามเขาก็มาให้สัมภาษณ์เขายืนยันว่าเขาไม่เป็นรองนายกรัฐมนตรี เขากลัวที่จะถูกตรวจสอบทรัพย์สิน นะครับต่อมาก็วชิระเพชรทองก็ไปทำการตรวจสอบทรัพย์สินไปร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพื่อทำการตรวจสอบ นะครับว่าทรัพย์สินของวิษณุเครืองามนั้นร่ำรวยเกินกว่าปกติหรือไม่ที่ผ่านมาก่อนพ้นออกจากตำแหน่งก็มีการชี้แจงต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับคราวนี้นะฮะวิษณุเครืองามก็บอกไม่ได้ตวัดสัตว์นะแต่เขาต้องฟอกไตนะเป็นเวลายาวนานการฟอกไตเป็นเวลายาวนานก็วันละสิบชั่วโมงเลยทีเดียวเขาก็มีการเปิดใจและเขาคราวนี้ก็ บอกว่าเขาก็มาช่วยเศรษฐาทวีสินเศรษฐาก็ไปตื้อถึงบ้าน สวนยิ่งลักษณ์ นะฮะ มีนักข่าวไปสัมภาษณ์บอกว่ากลับมาคราวนี้ต้องการที่จะมาช่วยยิ่งลักษณ์ใช่ไหมบอกยิ่งลักษณ์จะกลับมาก็ได้ก็ต้องจำคุกเวลาห้าปี อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ประเด็นที่น่าสนใจคือมันเกิดอะไรขึ้นทำไมวิษณุเครืองามพลิกผัน นะครับหัน ไปให้การสนับสนุนทักษิณหน้าตาเฉยอีกครั้งหนึ่ง สำหรับผมแปลกใจไหมผมไม่แปลกใจนะ เพราะก่อนหน้านี้วิษณุเนี่ย ตอนทักษิณเดินทางมาเมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย วิษณุก็ take care ดูแลไปเยี่ยมถึง นะฮะในเรือนจำนะประสานงานทำข้อกฎหมายให้เรียบร้อย จนพ้นจากตำแหน่งก็หวังคงหวังอะว่าจะได้กลับมาอีกรอบหนึ่งแต่เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่กลับมาละ นะฮะวิษณุเครืองามก็ออกมายอมรับนะว่าเขาต้องฟอกไตเป็นเวลาสิบชั่วโมง ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่า ภรรยาของทักษิณเนี่ยได้มีการประสาน นะฮะเพื่อที่จะให้ วิษณุเนี่ยได้รับการเปลี่ยนไต ในลำดับต้นๆนะครับและจะดูแลเรื่องของการเปลี่ยนไตด้วยนะซึ่งก็เป็นข่าวลือที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับอย่างไรก็ตามผมเรียนหุ้นส่วนนะ ข้อที่หนึ่งวิษณุเครืองามไม่ได้ร่างรัฐธรรมนูญ นะครับ คนที่ร่างรัฐธรรมนูญหลักเนี่ยคือคุณมีชัยฤชุพันธ์ คนที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญภายหลังในเชิงกลยุทธ์หนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตราที่ไปทางไหนก็ติดรัฐธรรมนูญไปทางไหนก็ติดรัฐธรรมนูญไปทางไหนก็ติดรัฐธรรมนูญเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตราโดยมี พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีในสมัยนั้น นำตัวร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ไปให้กับพลเอกประยุทธ์หลังจากที่มีการลงประชามติมาแล้วและใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ แก้ไขไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มาตรา นะครับคนที่แก้รัฐธรรมนูญตอนนั้นเนี่ย หนึ่งในนั้นหนึ่งในสองคนเนี่ยมีผมอยู่ด้วย นะครับผมค่อนข้างจะมั่นใจเลยคุณวิษณุมาจะมาช่วยนะบอกว่าจะหาทางออกให้เศรษฐาจะมาหาทางออกให้ยิ่งลักษณ์ ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลจะแก้รูปแบบไหนก็แล้วแต่ มันจะยืนอยู่บนพื้นฐานของความจริง โดยยึด civil law หรือหลักอักษรเป็นสำคัญ นะครับ ที่คุณมีชัยสัมภาษณ์ในภายหลัง นะครับหลังจากที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย นะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตราหลังจากที่มีการลงประชามติมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณมีชัยถึงให้สัมภาษณ์ไงบอกว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกง เพราะในรัฐธรรมนูญมันเขียนไม่ชัดเจนนักการเมืองพรรคการเมืองพร้อมจะโดนปราบไปทุกเวลา ถ้าโกงทรยศต่อประชาชน นะฮะก็จะมีความผิดตามกฎหมายทันทีย้อนหน้าย้อนหลัง ที่สำคัญไม่มีอายุความ นะครับการมาของคุณวิษณุ ซึ่งผมเรียนมาตลอดเนี่ย นะฮะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย แก้ปัญหาสี่กุมารแต่ไม่ได้แก้ปัญหา วิษณุเครืองาม นะผมบอกว่าเขาทำงานให้ทักษิณมาตลอดแล้วตอนนี้ทุกอย่างมันก็ปรากฏขึ้นอย่างที่ผมเคยเรียนไว้ตลอดหลายปีบางคนอาจเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างก็แล้วแต่วันนี้ทุกคนคงได้เห็นเชิงประจักษ์ละ เขาก็กลับไปทำงานให้กันเหมือนเดิมมีความสัมพันธ์ที่ดีผูกพันกันมีผลประโยชน์ร่วมกันแล้วเนี่ยเราก็ว่ากันไป นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ประชาชนได้เห็นเชิงประจักษ์ ประชาชนได้เข้าใจ แต่มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางคำพิพากษาการเปลี่ยนแปลงผลที่ออกมาหรือไม่ ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ชนะแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พ ระเจริญ